ไปหาเนี่ยกินนะไหม ไป
ยังบ่พอยังบ่เบิด
เลือกเอาไป
ยังรับว่า
นี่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 
ครับ
ยังไม่ได้แกะ
อะไรครับ
เอาแกะให้หน่อยเลย เอาแกะใส่คนได้ไหมล่ะ
สมฮีโร่
มันหนักด้วยนั่นถือไปได้อยู่บ่
การทำไง
พอพอเจ้าบ่ต้องเอา
อะไรอะ
เออของดีก็ให้ดอก
ดี โอ้ยให้แล้วเนาะ
เอา
เอามาดีกันเนาะ
ถุงซื่อๆก็จะเอา คู่กันเลย
ดีครบเจ็ด
ครบเสร็จ
มาเลยไหม เทอม
ยังหมอบไปน้ำ เอาไปรูดเอาไปแน่มันหลาย
เอาไว้
คนอื่นนำ
คน
คนอื่นบ่มาเอา
ผมมาเอาครับ
ยังบ่เห็น
ถอยรถเข้ามา
ใส่ลายแซ่บหลายเนี่ย
มา
ใส่ลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
พ่อเราบอก
อันนี้เรียกคนแก่คนตี
เอารถหยังเอาเลือกเอา
เซเว่นเซเว่น เซเว่นวัดถ้ำบอน
โอ้ยเลือกยากเว้ยมันมีหลายรถ
นี่ครับ
เอาไปหมดนั่นละเอาไปแบ่งกัน
ขนไปผู้เดียวเด้อเจ้าน่ะ
เอาไปแบ่งกัน ผู้ใดมาเอาก็มา
ดีจัง
เรียเรียงบ่
พอใจหรือบ่
พอใจให้เอา พอใจเอาไปเบิดแล้ว